สามราศีนะครับที่ดาวอังคารและดาวอาทิตย์นะครับโคจรคู่กันนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับถึงวันที่ประมาณกลางๆเดือนพฤศจิกาเลยนะครับเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวดาวอาทิตย์ก็จะย้ายช่วงกลางเดือนพฤศจิกานะครับฉะนั้นการ spark กันของดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะครับถ้าโดยส่วนใหญ่เขาจะทายลบนะครับเจอเรื่องร้ายๆเจอเรื่องที่ไม่ดีเพราะว่าคู่นี้เขาเรียกดาวคู่อุบัติเหตุนะฮะหรือคู่อุบัติภัยนะครับคู่ของการสูญเสียอะไรก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่สามราศีที่ได้อานิสงส์จากการที่ดาวคู่นี้ spark แล้วกลับกลายเป็นดีนะครับของคนสามราศีนี้นะครับสามราศีนี้มีดังนี้ครับราศีแรกนะครับคือราศีกันย์นะฮะคนราศีกันย์เพราะอะไรนะครับดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะครับเขาย้ายไปอยู่ในจุดที่เกี่ยวข้องกับภพกระดุมพระคือเงินทองนะฮะฉะนั้นมันแสดงว่าอะไรคู่อุบัติเหตุไปอยู่เรื่องคู่เรียกว่าอยู่ในบ้านของเงินทองมันจะเอาเงินทองออกไปหรือเปล่า แน่นอนครับมันจะมีเสียส่วนหนึ่งนะแต่ว่ามันจะได้ก่อนนะครับอย่างแรกครับแน่เขาเรียกว่าคนราศีกันย์ดาวอาทิตย์มาจากภพวินาศนะครับมันอยู่ในเรือนกระดุมพระคือเงินทองแสดงว่ามันจะมีเงินที่แบบเออไม่คาดคิดนะอยู่ดีได้มาเฉยเลยนะฮะหรือว่าเงินที่เราไม่เงินแบบประเภทเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางคนก็แนวนี้ก็มีบางคนก็อาจจะทำมาค้าขายคุณจะได้ออเดอร์ที่เราไม่คาดคิดนะหรือว่ามีคนช่วยเหลือเรื่องเงินทองนะหรือว่าหนี้สินบางส่วนอาจจะถูกลดน้อยถอยลงนะหรือมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินทองโดยตรงเลยนะหรือว่าอีกอย่างครับในช่วงนี้ดาวอังคารมาจากเรียกเจ้าเรือนภพ มรณะของคนราศีกันย์นะครับแล้วก็เจ้าเรือนภพสหัชชะนะครับโคจรมาอยู่ในเงินทองกระดุมพระนะฮะแสดงว่าการออกงานนะครับหรือว่าการออกนอกสถานที่การทำงานนอกสถานที่หรือว่าการทำงานอะไรก็ตามที่ มีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับ อ่าก็จะได้เงินทองอย่างแรกนะอย่างที่สองครับเงินที่ไม่คาดคิดนะฮะบางครั้งบางคนก็อาจจะใครที่กำลังเคลียร์นะครับเรื่องมรดกอยู่โอเคมันก็ได้ตัวนี้ใครที่ทำการค้าขายนะครับเกี่ยวกับโซเชียลอยู่มันก็จะได้เงินส่วนนี้ใครที่ทำงานหรือว่าทำการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศนะครับอ่าบางคนอาจจะมีการเรียกธุรกิจพวกโลจิสติกหรือว่างานอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติสินค้าต่างประเทศนะครับก็จะได้กำไรจากส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกันหรือคนที่อยู่ต่างประเทศก็จะได้อานิสงส์ส่วนนี้เต็มๆด้วยนะครับของคนราศีกันย์นะฮะใครนั้นใครที่อยู่ต่างประเทศนะเอ่อคำว่าอยู่ต่างประเทศนี้ไม่ใช่ว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอย่างเดียวนะครับมันยังส่วนยังเป็นเรื่องของชาวต่างชาตินะครับที่เกิดที่หนึ่งแล้วไปทำงานอยู่ต่างประเทศก็ยังได้อานิสงส์ส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นคนราศีกันย์ก็จะมีเงินพิเศษพิเศษนะครับมาแบบให้ให้ซุ่มให้เสียงเรียกว่าไม่ได้คาดคิดเลยอยู่ดีก็เข้ามาแล้วก็ทำการใครที่ค้าขายนะครับก็จะมีเงินจากการค้าขายเข้ามาด้วยใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับต่างประเทศหรือโซเชียลนะครับก็จะเด่นในช่วงนี้นะครับบางคนจะลงทุนนะครับเรื่องหุ้นนะหรือว่าลงทุนเรื่องเหรียญลงทุนเรื่อง น้ำมันนะครับลงทุนทองคำนะครับก็จะมีเงินส่วนนี้หรือว่าได้กำไรจากส่วนนี้ด้วยถ้าคุณขายในช่วงนี้นะครับมันก็จะได้กำไรบางส่วนเข้ามาด้วยนะครับนี่คนราศีกันย์นะแล้วต่อมาครับคนราศีธนูนะฮะทำไมต้องธนูเพราะว่าดาวอาทิตย์และดาวอังคารคู่นี้นะครับโคจรมาอยู่ในภพลาภะคือโชคลาภนะฮะมันเอาโชคลาภมาให้นะฮะฉะนั้น แน่นอนว่า ดาวคู่นี้มันอุบัติเหตุอุบัติภัยไม่ใช่หรือนะครับโอเคมันอาจจะมีบาดเจ็บกระจุกกระจิกหรือว่าป่วยไข้ไม่สบายโรคประจำตัวอะไรมาบ้างคือมันต้องทายอะไรที่ดีเราก็ต้องทายดีนะครับส่วนที่ไม่ดีเราก็ต้องทายว่าเออมันมีการสูญเสียนะบาดเจ็บกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอะไรหรือว่าข้าวของบางอย่างที่มันพังนะอะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นมันก็ต้องไม่ใช่ว่าเอาสองอย่างมารวมกันดีกับเลวมารวมกันดีกับไม่ดีมารวมกันนะครับมาสุดท้ายมันอันนี้มันงงนะครับไม่เกี่ยวกันเลยนะครับน้ำกับน้ำมันส่วนนี้มันต้องแยกกันนะครับฉะนั้นคุณจะได้อะไรนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากอะไรดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกมาจากภพสุภะนะครับมาในภพลาภะนี่อันนี้คือมีโชคมีลาภนะครับบางคนนะเรียกว่าโชคลาภฟลุกฟลุกบางคนมีชื่อเสียงในช่วงนี้หรือว่าทำกิจการกิจการอะไรก็ตามในช่วงนี้เงินทองมันเข้ามาเฉยเลยนะครับแล้วก็มีคนกล่าวถึงร้านของเรากล่าวถึงตัวเราหรือว่าศักยภาพตัวเราหรือว่าผลงานของเรานะครับเรามีผลงานอะไร ช่วงนี้ผลงานมันจะปรากฏนะครับหรือมีคนชวนไปทำงานก็ได้นะครับมันก็เป็นโชคแบบนึงนะบางทีแบบตกงานอยู่เงี้ยนะครับแล้วก็อย่างครับดาวอังคารนะครับที่โคจรมาอยู่ในภพลาภะดาวอังคารมาจากภพปุตตะนะครับแล้วก็ภพวินาศมันอยู่ในภพลาภะแบบนี้นะครับอยู่คู่กันมันก็เลยมิกรวมกันและอยู่ในบ้านของดาวพระศุกร์ด้วยนะครับนั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันจะมีโชคจากโปรเจกต์งานนะครับ งานการออกอีเวนต์งานยิบงานย่อยนะครับบางทีจะเป็นจ็อบพิเศษอ่ามันจะให้เงินพิเศษพิเศษให้กับเรามาแล้วนะฉะนั้นใครที่ถูกชักชวนนะครับหรือว่าใครยื่นงานอะไรมาให้เราช่วงนี้รับไว้ก่อนเลยครับไม่ต้องกลัวว่าเราทำไม่ได้เราทำได้เสมอเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเราเรียนรู้แล้วก็เราทำได้เราทำได้ดีด้วยนะเราจะเรียนรู้ได้ไวนะครับฉะนั้นแสดงว่ายังให้โชคให้ลาภในช่วงนี้ที่ดาวนะครับดาวคู่นี้มา spark นะครับเตรียมบางคนนะวิธีที่จะทำให้มันได้เงินได้ทองมันชัดเจนขึ้นนะครับช่วงนี้อาจจะหางานพิเศษทำช่วงนี้อาจจะ ค้าขายนะครับคุณมีสินค้าอะไรที่ อยากจะค้าขายนะครับก็ช่วงนี้ร้อนปล่อยสินค้าออกมาได้เลยนะบางคนก็อาจจะอยากเริ่มต้นนะครับธุรกิจของตัวเองนะครับกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆไปก่อนก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะรวมไปถึงนะเรื่องของคนเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับก็จะมีเงินส่วนนี้เข้ามาด้วยนะฮะแต่ต้องก่อนลงทุนต้องคิดวิเคราะห์แล้วก็ให้มั่นใจในระดับในระดับหนึ่งก่อนนะครับแล้วดวงชะตาก็ค่อยมาเสริมนะฮะแล้วก็ต่อมาครับราศีสุดท้ายนะครับราศีที่สามคือราศีกุมนะฮะชาวราศีกุมนะครับดาวอังคารนะครับมาจากเจ้าเรือนภพที่เกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับภพสหชะคือเรื่องของ เรียกว่าญาติพี่น้องหรือว่าการเดินทางให้โชคให้ลาภนะครับอยู่ในภพสุภาพแปลว่าเรื่องของงานมีโอกาสที่สำเร็จดาวอาทิตย์ที่โคจรนะครับมาอยู่ในภพสุภะด้วยเช่นเดียวกันมาจากเรื่องของแฟนนะฮะเรื่องของเพศตรงข้ามก็ได้นะครับหรือว่าหุ้นส่วนก็ได้นะครับนั่นสรุปคือคนราศีกุมภ์จะมีโชคลาภจากเรื่องของการเดินทางไปหาผลประโยชน์ขายงานเป็น ทำงานประเภทที่ต้องพบปะผู้คนนะครับมั่งหน้าหลายตาเงินทองเข้าชื่อเสียงเข้าผลงานเข้าแน่นอนในช่วงนี้แล้วก็เรื่องของความรักช่วงนี้ก็ อาจจะคุยทะเลาะไม่ค่อยก็ง้องกังแงงหรือว่าจืดๆชืดๆกันมาสักระยะหนึ่ง มันก็จะมีเหตุปัจจัยให้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นดีต่อกันได้มากขึ้นแล้วก็เกื้อกูลกันมากขึ้นช่วงนี้คุณก็เข้าใกล้ชิดแฟนได้นิดนึงนะหรือว่ามากๆก็ได้นะแล้วก็เอาอกเอาใจเขาหน่อยนะครับอืมเขาเรียกปฏิกิริยาต่างๆมันจะฟื้นตัวดีขึ้นไวมากเลยใครที่ทะเลาะกันนะส่วนคนที่แบบคู่ครองคนรักดีอยู่แล้วอันนี้อันนี้ก็จะมีเรื่องของคู่ครองคนรักเข้ามาส่วนคนที่ไม่มีคู่มีโอกาสที่จะมีคู่ในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็ใครที่มีดวงเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศอะไรด้วยนะบางคนอาจจะหรือว่าติดต่องานชาวต่างชาติบางคน งานถูกบล็อกอยู่นะครับเอาไว้ก่อนนะงานที่สมมติว่าบางคนทำงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติอยู่นะครับหรือว่าบริษัทชาวต่างชาติอะไรเหล่านี้นะก็จะเริ่มที่จะมีผลงานดีๆหรือว่าถูกเรียกตัวหรือว่าได้ข่าวดีนะครับจากบริษัทหรือจากหัวหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสรุปสามราศีนี้คือราศีกันย์ราศีธนูและราศีกุมภ์นะครับขอให้โชคดีมีความสุขกับการที่ดาวอังคารและดาวอาทิตย์นะครับคู่นี้มา spark ให้โชคให้ลาภด้านนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของอุบัติภัยเรื่องของ การใช้เงินอะไรเราก็ต้องระมัดระวังตัวของเราอยู่แล้วผมเชื่อว่าทุกคนป้องกัน save หรือว่าร่างกายของเราเรื่องโควิดเรื่องอะไรพวกนี้เราป้องกันของเราอยู่แล้วนะครับขอให้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ